It's terrifying, it's terrifying.
ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนทมอซอนะก็หายหน้าหายตาไปนานเลยนะทุกคนไม่ได้ลงคลิปนะ ก็กลับมาแล้วนะครับผมก็วันนี้จะ พาไปดูนะครับผมที่ผมจะทำแคร้งเองนะเชื่อมแคร้งเองนะครับผม อยากลองแปลงหัวเองนะทุกคนอันนี้ก็ คืออยากทำเองแหละประเด็นอ่ะอันนี้ก็เสียบลูกปืนไว้นะครับผมเสียบไว้อันนี้ก็ยังไม่ได้เสียบ ก็แข้งเดิมๆนะครับผมแค่ระเบิดแข้งมานิดหน่อยนะ คือจะไปเชื่อมไปปาดขึ้นแปลงหัวเองทั้งหมดคือไปลองทำดูได้ไม่ได้ก็คอยไปดูแล้วกันนะครับผมไป
ยิงแค่บริเวณที่เราจะเชื่อมก่อน แถวข้างหลังเนี่ยก็คือจะยิงทีหลังนะอันนี้เป็นทรายแห้งนะไม่ใช่ทรายน้ำ ก็จะยิงแค่ให้มันสะอาด ก่อนเชื่อมนะ ก็เป็นไม่เป็นไม่รู้นะอันเนี้ยลองทำเองดูก่อนนะ ถ้าทำไม่เป็นถ้าเสียก็ ค่อยซื้อใหม่แล้วกัน เอ้ยอยากทำเอง จับด้วย
อันนี้ก็คือขั้นตอนการยิงทรายนะครับผมจะเลือกยิงเฉพาะบริเวณที่ ผมจะเชื่อมนะทุกคนก็ไม่ได้ยิงแบบทั้งตัวนะก็คือ เวลาทำงานผมมันจำกัดนะครับผมก็คือผมทำงานด้วยแล้วผมก็ทำด้วยนะเฉพาะเวลาตอนเที่ยงนะทุกคน มีเวลาทำแค่วันละ1ชั่วโมงนะครับผมคือไม่ถึงชั่วโมงหรอกก็คือพักเที่ยงก็กินข้าวนะครับผม เสร็จแล้วก็ มาทำแข้งรถต่อนะครับผมก็ นี่ก็ยิงทรายไปละยิงนะครับผมนั่งยิงไป คือยังไม่ได้ยิงทั้งตัวหรอกคือประเด็นก็คิดว่า ถ้า ผมแปลงหัวเสร็จปุ๊บผมก็ ค่อยยิงทีหลังเก็บรายละเอียดทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เลย ยิงแค่บริเวณที่ผมจะเชื่อมนะ หรือยิงนิดๆหน่อยๆแหละคือประเด็นคือตู้ทรายมันไม่ค่อยออกนะทุกคน ก็เลยยิงได้ไม่ค่อยแบบออกมากเท่าไหร่นะ
นะ ยิงทรายเสร็จแล้วก็ มันก็ยังไม่ออกมากหรอกแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเดิมอะ เดี๋ยวเราจะทำการ เจาะเสานี้ออก เจาะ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 เพื่อเชื่อมลงไปใหม่ นะครับผมก็มาถ่ายดูแค่นี้แหละเวลาไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยว จะไปเร็วๆเลยแล้วกัน อันนี้ก็คือ เจาะนะครับผมเริ่มเจาะแล้วนะก็คือ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกนะครับผมว่าทำยังไงนะก็คือ เคยไปเปิดเจอใน YouTube ช่องอื่นๆเขาทำนะครับผมเป็นช่องต่างชาติอะไรเงี้ยเขาเห็นเขาเจาะก็เลย ลองขึ้นเจาะดูนะครับผมเห็นเขาเชื่อมก่อนเชื่อมเขาก็ต้องเจาะก่อนก็เลยมาลองทำดู คือประสบการณ์ผมไม่มีเลยนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าประสบการณ์แปลงอย่างเงี้ยคือไม่มีเลย อันนี้ก็คือ มาลองทำให้ดูเลยนะครับผมคือกลัวพังไม่กลัวนะครับผม เงินไม่มีเหมือนกันนะครับผมแต่อยากได้ความรู้มากกว่านะ ก็ดูเอานะครับผมตามคลิปเลย นะครับผมก็ประมาณนี้นะ เจาะออกให้หมดนะครับผมเพื่อจะเชื่อมใหม่นะ เชื่อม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  นะครับผม ก็ดูเอาใกล้ๆนะครับผมนี่คือทะลุหมดเลยนะ เจาะจนทะลุนะครับผมบางๆเลยนะครับ หรือว่า เชื่อมยากไม่ยากก็ต้องไปรอดูนะครับผมเดี๋ยวผมบอกนะว่าเชื่อมยากหรือไม่ยาก ก็นี่เลยนะครับผมกำลังเชื่อมเลยนะก็ที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่แรกก็เพราะว่า ไม่มีคนถ่ายให้ผมนะครับผม ก็ตากล้องผมก็ใช้ให้ไปซื้อข้าวให้นะ ผมก็เลยนั่งเชื่อม นะครับผมพอดีกินข้าวอะไรเสร็จก็เลยได้เชื่อมต่อนะ ก็ไว้เชื่อมไปได้นิดหน่อยแล้วแหละก็เลยมาถ่ายให้ดูต่อนะครับผมคือ คลิปขั้นตอนการเชื่อมอ่ะผมคือไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูเยอะนะทุกคนบางทีมันก็จะตัดไปเลยนะครับผมก็เพราะว่าตากล้องผมไม่ค่อยว่างนะก็คือต่างคนต่างทำงานนั่นแหละทุกคน บางทีพักเที่ยงเขาก็ต้องพักผ่อนไงผมก็เลยต้อง ให้เขาพักบ้างประมาณนั้นนะครับผม ก็ เชื่อมยากพอสมควรนะครับผมบอกเลยว่าเชื่อมยากมากคือลดลงไฟนิดหน่อยก็ทะลุแล้วนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะก็คือเชื่อมไว้หนามากอีกข้างหนึ่งยังไม่ได้เลยนะครับผมตอนจังหวะนี้นะ คือเชื่อมเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับผม ก็หัวที่ผมใช้ก็คือเป็นหัวตัดนะทุกคนไม่ใช่หัวเชื่อมนะ ถ้าเป็นหัวเชื่อมมันก็น่าจะไล่ได้สวยกว่านี้อันนี้หัวตัดนะครับผมถามว่าเชื่อมได้ไหมมันก็เชื่อมได้หมดแหละ ประสบการณ์ผมยังไม่มีด้วยเลยนะครับผมก็เลยแบบว่า มันก็เลยเชื่อมยังไม่ได้เชื่อมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขี้เหร่มากนะครับผมอันนี้บอกเลย คือตามมดน่าจะเยอะพอสมควรแต่ไม่เป็นไรนะ คือผมเน้นใช้เองนะครับผมไม่ได้เน้นไม่ได้ขายนะครับผมอันนี้ คือรุ่นแรกเลยทำให้ตัวเองเลยนะครับผม เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผม ครั้งหน้าน่าจะสวยกว่านี้นะครับผมน่าจะไล่ไฟหัดไล่ไฟนะครับผม อันนี้คือผมพยายามเกลี่ยนะครับผมพยายามเขี่ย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 ให้มันเท่าๆกันนะ ก็คือ พยายามเขี่ยมันก็อาจจะเป็นฟองเป็นอะไรด้วยแหละก็เลยเขี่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 ยไปนะ นี่นะครับผมสังเกตได้ว่าเชื่อมไว้หนามากเลยนะครับผมหนามากเลยนะ ข้างหนึ่งนะครับผมอันเนี้ยหมดรถเชื่อมไป2กิโลแล้วนะทุกคน คือผมเชื่อมเปลืองมากเลยนะครับผม หมดรถเชื่อมไป2กิโลแล้วปกติมันน่าจะไม่ถึงนะหรืออาจจะถึงก็ไม่แน่ใจนะครับผม คือหมดไป2กิโลแล้วข้างหนึ่งยังไม่ได้เลยนะครับผม คือหมดไป2กิโลอ่ะคลิปเนี้ยคือข้างหนึ่งยังไม่เสร็จนะครับผม ยังเหลือข้างล่างนี่แหละตัวข้างล่างนี่แหละนะครับผมที่ยังไม่พอนะ อันนี้ผมก็ได้เชื่อมทั้งสองข้างแล้วนะทุกคนก็มันก็ได้ประมาณนี้แหละ นะครับผมรถเชื่อมมันไม่พอนะทุกคนอีกข้างหนึ่งรู้สึกว่าจะบางๆไปหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นกัดแล้วก็ประกบดูความหนาความบางมันนะครับผม ต่างกันอย่างมากเลยนะครับผมซ้ายขวาเนี่ย ก็ อย่างที่บอกนะรถเชื่อมมันน้อยนะครับผมเวลาเชื่อมก็มีจำกัดมาก ก็เลยรีบมากนะครับผมอันนี้รีบเชื่อมมากเลยนะ ก็มี ไอ อีกข้างหนึ่งนะครับผมไม่ได้เชื่อมดามเหมือนด้านในเหมือนแข้งฝั่งซ้ายนะครับผม ก็ เนี่ยมันยังเหลืออยู่นะเหลือช่องว่างอยู่นะก็เลยเชื่อมแค่เนี้ยนะครับผมปกติมันต้องเชื่อมนะ
น่าจะแข็งแรงแน่นอน
ก็คือจี้ไฟแล้วมันละลายนะครับผมก็เลยต้องเชื่อมหมดเลยนะไอ้ตรงรูน้ำมันเครื่องนะครับผมก็เลยต้องเชื่อมขึ้นมาใหม่หมดเลย เนี่ยอันเนี้ยเชื่อมข้างในนะครับผมอีกข้างหนึ่งไม่ได้เชื่อมนะรถเชื่อมมีน้อยนะครับผม นี่นะ ก็ ไปดูตอนต่อไปกันเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นกัดแล้วประกบดูความหนาความบางมันนะครับผม อันเนี้ยผมเลือกที่จะกัดทีเดียวเลยนะครับผมตั้งจาก ความสูงจากแคร้ง ตรงที่มันเรียบๆนะครับผมตั้งตรงนั้นแล้วก็เลือกที่จะกินแบบหนาๆเลยนะก็คือ เวลามันเร่งรีบมากเลยนะครับผมก็เลยผมต้องรีบทำนะ อันนี้นะครับผมก็คือ เห็นว่าผมกินเลือกที่จะกินหนามากเลยนะครับผมเพราะว่าเวลามันจำกัดมากนะ ก็คือ ครั้งเดียวจบเลยนะครับผม แต่ก็คืออันตรายมากนะครับผมไม่ควรกิน เยอะขนาดนี้นะก็คืออันนี้มันรีบมากเลยนะครับผมก็เลย ทำนะ ผมรู้สึกเสียดายมากเลยนะที่ผมไม่ได้ใช้ ไอ้มีดอินเสิร์ตปาดตั้งแต่แรกนะผมใช้ดอกเอ็นมินกัดนะแล้วทีนี้มันแตกมันก็เลยเป็นรอยนะครับผมอีกข้างหนึ่งนะ เสียดายมากเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็คือปาดเสร็จแล้วนะคือมันจะมีรอยนะผมที่ผมเอาดอกเอ็นมิน กัดนะแล้วดอกมันแตกนะทุกคน ก็เลยเอามีดอินเสิร์ตปาดเอานะทุกคน มันก็เลยเป็นรอยขี้เหร่หน่อยนะก็ดูประมาณนี้นะ นี่ก็คือความหนานะครับผมห่างกันมากเลยนะ ผมต้องเชื่อมเพิ่มนะครับทุกคนต้องเชื่อมเพิ่ม นี่นะ ห่างกันมากเลย ก็คือ ผมต้องเชื่อมเพิ่มแล้วแหละเพราะว่ามันขี้เหร่มากเลยเดี๋ยวผม EP เนี้ยผมต้อง ขอเวลาไปเชื่อมนะดูนะครับผมไม่เท่ากันเลยสักนิดนะ เยอะเลยนะครับผมอยากได้หนาๆนะทุกคนก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะเดี๋ยวผมมาต่อให้แน่นอนนะครับผมสำหรับงานเนี้ยสุดแน่นอนนะเพราะว่าผมทำเองโอเค ไป